สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งน่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ สภาพงามๆ1ในร้อยครับปี 2013 Toyota Avanza นะครับ 1.5G ปี 2013 ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รุ่นนี้ถามหากันมาเยอะมากๆนะครับ มาแล้วครับ รีบจับรีบจองได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถคันนี้ไม่เคยชนเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ งามๆครับ 279,000 บาทนะครับ ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณนะครับ เน้นใช้งานทนทานดูแลสบายครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ผ่อนชิวๆ 5-6,000 นะครับ ได้ใช้งานเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ การันตีไม่มีชนหนัก การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ จองได้จองเลยครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ สดก็ได้ครับ ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ รถสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นานๆจะได้เจอนะครับ ฝากไว้เลยครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถครอบครัวนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่มีชนเลยนะครับ การันตีไม่มีชนแม้แต่แผลเดียวครับ รถสภาพงามนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ เครื่อง 1,500นะครับ ประหยัดน้ำมัน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้หลายคนนะครับ มีแอร์ราวแถวที่ 2 นะครับ อยู่บนหลังคาสบายๆครับ เย็นทั่วถึงครับ รุ่นนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ กระจกไฟฟ้าครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าครับ มาชมมาเช็คดูได้ครับ นี่เลยครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ เน้นผ่อนชิวๆครอบครัวเล็กๆครอบครัวกลางๆ น่าสนใจมากๆนะครับ เดินทางใกล้ไกลน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ไปได้กันทั้งบ้านเลยครับ รถสภาพนี้นะครับ การันตีนะครับ คันนี้ไม่มีชนเลยครับ การันตีเลยครับว่าไม่ชน ใครที่สนใจนะครับ ดูไม่ได้คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นแอดมินคัดและเช็ครถสวยเท่านั้นนะครับ ไม่สวยไม่ลงช่องครับ คันนี้ซื้อได้เลยครับ ถ้าใครติดตามช่องนี้แอดมินบอกเลยว่าสวยแจ่มแน่นอนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คได้ครับ อยู่บ้านใกล้ก็มินบุรี อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ท่านรอเช็ครถที่หน้าบ้านนะครับ แอดมินจะส่งไปให้นะครับ ลองชมดูได้นะครับ รีบตัดสินใจรีบจับรีบจอง มีมาให้ชมมาไม่บ่อยนะครับ รุ่นนี้มาแวบหายแวบแน่นอนครับ มาชมมาเช็คได้ครับ ถ้าใครอยู่ใกล้มินบุรีนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเครื่อง 1,500นะครับ ใช้งานสบายครับ เป็นโตโยต้าอะไรคือโตโยต้าก็ถือว่าแจ่มครับ อะไรไม่แพงดูแลก็ง่าย เติมน้ำมันไม่แพงไปกันได้หลายคน สายค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกครอบครัว เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ รถสภาพนี้นะครับ ลองมาชมดูได้นะครับ อยากให้สมาชิกรถ ครอบครัวแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ลองพิจารณาตรวจสอบดูได้ครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอ คัดสรรการันตีที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจ จัดที่ใช่เลือกที่ชอบ จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ